เขาหลงทางลุกเสดีครับไปครั้งสำหรับไม่ครับทุยสนสวัสดีครับไปครั้งสำหรับ g ีเอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวภาคนี้เราจะก็เราก็จะมาเล่น g ีเกันต่อนะครับหลังจากที่เรากำลังจะขับไปยังรับภารกิจนะฮะเราก็เจอคนหลงทางนะครับเขาบอกว่าช่วยพากลับบ้านหน่อยได้ไหมตั้งเจ๊ะเปิด anyone to call not since mama passed. She was very hard on me. And how I loved her. I have her hair in my backpack. Okay. What? The days get long out of that house all alone. I don't get many visitors anymore. Gardner used to come on Fridays till he got real sick and fell off that cliff. <coughs> oh, <coughs> well you know how they like to talk. But now it's just me. Living on soup, soup I make from old soup, soup after soup after soup. I have to get out of there sometimes and clear my head. Those damn birds always singing, no matter how many times I poison them. Bird soup, soup with birds, birds with soup. Every Sup night, knock. I think I found peace, but then morning comes and fresh hell. I come up uh. here to a same since Mama passed. Most days, just work on มันคงเป็นถนนทางลัดนะฮะเห็นป่ะใช้กันใช้กันบ่อยเข้าสู่ถนนปกติแล้ว Floppy cloth ears, are you listening? You've got shoes, you've got feet, right? Uh, I'm not gonna say you're wrong. But what about shoes that look like feet? Uh, you mean toe shoes? Yes, shoes that look like feet. That's what I just said. Shoes that look like feet. Shoes that look like feet. Feet that have shoes on them that are feet. Because you you know you can buy those already. No you can't, Mr. Silly Pants. How can you buy them already if I haven't made them already? Dummy dummy dum-dums. I like you. You're silly. The gardener was silly. He got sick. Folk talk. You sure you're okay? Are you okay? Because this guy who picked me up the other week wasn't okay. He choked to death on his own hands. <laughs> okay, it's official. You're crazy. <laughs> crazy Maisie sitting on a daisy. But well, What are you going to do? Spank me? Shave me? Lock me in the cellar with a spider called Molly Foster? Dress me up as a, <coughs> <And maybe coughs> and drink you a little pink straw? Oh. Because this is it. Thank you. Here's my number. Will you call me sometime? I get so lonely out here all by myself. I love you. เออได้เบอร์ผู้หญิงมาด้วยเขาบอกว่าถ้าว้างๆก็โทรมานะเขาเหงานี่รถอะไรเนี่ยรถคูโบต้าใช่ไหมอ่าโอบ้านนอกเมืองทำไมมันมีพื้นที่อย่างนี้อยูอย่ด้วยล่ะเนี่ยโอ้โอเคฮะกลับเข้าสู่ภารกิจของเราต่อเมื่อกี้ก็กำลังจะถึงอยู่แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เราขับมาถึงนี้แล้วปื๊ดเราขับมาถึงนี้แล้วปื๊ดแล้วขับกลับมาขับอ้อมโลกอีกแล้วนะฮะโอเค โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันที่หมายแล้วค่อยว่ากันใหม่แล้วกันนะฮะอืแล้วหลังจากนั้นไม่นานแล้วก็เจอแก๊งปล้นรถเขาแล้วแก๊งมอเตอร์ไซค์พวกต่างประเทศก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็คือจะเป็นแก๊งเนี่ยเวลามีเรื่องก็คือคือพวกฝรั่งก็ไม่ค่อยอยากมีปัญหากับพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์นะฮะเพราะมันจะเป็นอย่างงี้แหละเอเฮ้ข้างในมีตำรวจข้างหน้ามีตำรวจข้างหน้ามีตำรวจเรารอตำรวจไปก่อน ไม่รีบฮะไม่รีบฮะไม่รีบฮะเรารอฮะเรารอได้ไม่รีบครับไม่รีบไม่รีบอันนี้เขาคงกำลังจะเดินมาขึ้นรถตัวเองนะฮะรถใช้ก็ไม่รู้เนาะขอแป๊บนะ ่ารถเจ้าของรถไม่อยู่โดแป,ป๊บโดแป,ป๊บโดแป,ป๊บเออมันเป็นร้านอันนี้ร้านอาหารหรือเปล่าเนี่ยน,นี่ร้านอาหารอะไรมันคืออะไรมันคืออะไรไม่รู้แต่ขอเพิ่มเลือดแป,ป๊บหนึ่งเนี่ยเครื่องดื่มสไป์ เนี่ยอยากรู้เหมือนกันเนี่ยว่าเขากำลังจะเดินไปไหนดูดูรายละเอียดตัวละครหน่อยดีว่าหน้าเขาเป็นยังไงอืดอืดอืดหน้าใช้ได้เลยเอ้ยนี่ไงชอบรถมากเลยเนี่ยชอบรถแคมปิ้งคันนี้มากเลยใน gta สามผมชอบคันนี้มากเลยรถมันน่ารักน่ารักมากๆไปละเราก็จะไม่ยุ่งกับรถคันนั้นแล้วกันมันน่ารักเราก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นต่อไปร้านแฮมเบอร์เกอร์จริงๆพวกเนี่ยถ้าสมมติเขาทำให้มันเปิดแบบเดินเข้าร้านได้นะมันจะแบบสุดยอดมากอะ่ะ คือแบบไม่ต้องมีไอคอนอะไรบนแมปอะเขาจะป่ะคือแบบว่าคนพบด้วยตัวเองอะมันจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากบอกให้บอกตรงเลยโอเคฮะกไกลไหมไกลไหมไกลมากเลยด้วยเรากำลังขับรถอ้อมโลกอยู่ฮะโอ้มีท่อนส้งด้วยปล่อยมันไปม,มีชายหาดคือชอบนะที่แบบว่าถ้าสมมติเราขับรถในสถานที่แบบแปลกๆที่แบบคนเข้าไม่ค่อยถึงอะ มันจะแบบมีแบบภารกิจลับหรือที่เขาที่ที่ใน GTA เออที่ GTA ภาค5เนี่ยเขาเรียกว่าอีเวนต์นะฮะกิจกรรมพิเศษอะเหตุการณ์พิเศษไม่ใช่กิจกรรมพิเศษเหตุการณ์พิเศษกลายไหมฮะกลโคตรอ๊ยอันนี้เป็นในเมืองนอกเมืองอีกเมืองเมือหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ อือ right? <im iti> <im iti> ืมอือชนชนเนีชนแนีชนแนีชนชนชนเป็นพุ่มไม้ที่ค่อนข้างจะแข็งนะฮะไม่รู้มันเป็นพุ่มไม้อะไรโอ้ยดูชอบถนนอย่างเงี้ยดูดิแบบถนนแบบนอกเมืองอ่ะแบบแบบธรรมชาติอ่ะอุ้ยว้าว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 ปาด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 ชอบถนนอย่างงี้จังเลย ชอบธรรมชาติอย่างเงี้ยเนี่ยแบบมองไปทางซ้ายก็แบบมีต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยชอบจังยอยว้าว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 อ้แล้วยิ่งมีแบบร้านแบบนี้ด้วยนะถ้าสมมุติแบบเกิดได้แบบไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะแล้วแบบไปทัวร์แล้วแบบรถทัวร์มาจอดในสถานที่แบบแบบเช่นข้าวกลางวันเนี่ยเรากินข้าวที่นี่นะแบบมันจะเป็นอะไรที่แบบฟินมากอ่ะแบบชมบรรยากาศธรรมชาติอย่างเงี้ยเออเข้าสู่เรื่องของเราต่อฮะ ไม่ใช่สินี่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 เอานี่ใส่ปากไว้ด้วยแซวว่าปากเราเหม็นเลเขาบอกว่า put this into into your mouth แซวว่าขี้ฟันเราเหม็นมากไอ <c oughs>

The arrow show the direction อ๋อนี่ไงว่าแบบลมพัดไปทางไหนลมพัดไปทางนั้น Oh yeah ไหนๆเป็นมุนมอง Oh เขาบอกให้ยองฮะ เขาบอกให้ไล่ไล่อีกตัวตัวอะไรเอ่ยอยู่บนต้นไม้เหรออ๋อเจอแล้วนั่นใช่ไหม

You uh, can get an to haul back. Sounds like someone strangling a clarinet player, and I talk from experience. Shh, listen. <sighs> okay, you hear that? He's over there. You're downwind, so he's yours to lose, Trevor. Go get him. มันมันคล้ายๆกับอุปกรณ์เปล่าอะไรสักอย่างอะน,นะฮะ <c oughs> คือยังไงฮะ not too bad at all okay follow me okay a little further in stay quiet I think we might have a mating pair up ahead let's check it out remember if it's a pair we're only here for the male <rules> no do that's my rule so <theim> if you see <the one with no antlers leave it be Blow your whistle again see if you can get a beat on itt two call this highlight mm> uh อยู่นู่นฮะอยู่ตรงนู่นอยู่ตรงนู่นอ๋อฮะอ่าฮะโอ๊ยธรรมชาติไอเลือธรรมชาติฮะเขาบอกให้ฆ่าเพศผู้นะฮะ เขาบอกให้ยิงตัวผู้ฮะเมืม่อกี้เขาบอกว่าได้โปรดอย่าทำอย่างนั้นอ่แสดงว่าก็คือต้องนั่นเพชรผู้พลาดแล้วโอ้พลาดแล้วมองไม่เห็นนะก็ปุ่งไม้มันปังอะ่ะ <c oughs> We'll move a little further in. Stay quiet. I think we might have a mating pair up ahead. Let's check it out. Now, remember, if it's a pair, we're only here for the male. No does. That's my rule. So if you see one with no antlers, leave it be. Blow your whistle again. See if you can get a beat on them. Okay, this is good. Same as before. Nice and steady. Okay. E, ดีดีสองแป๊บสิ่งมีชีวิตอยู่ไหนเจอละน่ะะยิงผิดอันใช่ไหม

Đợi một chút nha. Ờ, ở đằng đằng, đằng. Ok. อืมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแรงลมด้วยเหรออันนี้เขาบอกว่าให้เราไล่ล่าเอาเจออีกตัวให้ยิงตัวผู้นะฮะ ทำไมต้องให้ดูแรงลมด้วยอะไม่เข้าใจแป๊บโอ้โหใบไม้บงังทำไมต้องให้ดูแรงลมด้วยแล้วตัวนั้นอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยอ่าไม่เจออยู่ไหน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 กดเรียกมันแป๊บ นั่นไงมันร้องกลับมาไม่เห็นนะฮะมันน่าจะอยู่ริมน้ำเนอะค่อยๆย,ย่องฮะค่อยๆย,ย่องรู้สึกเหมือน เราจะเห็นมันแล้วออโออโอโอ,โอนั่นไงนั่นไงอ่าฮะเอาโฟโต้กราฟถ่ายรูปโฟโต้กราฟมันถ่ายภาพสัตว์พวกนี้นะมันน่าภูมิใจตรงไหน เซ็นรูปถ่ายทูเซล l สร็จโอเคแล้วโจมไม่เสร็จมา beauty got GPS tag and everything I reason this could work calling you now calling you now โ okay. อเคเขาลังจะโทรมาหาเรา Calling you now. Okay. Got the photo. Another nice kill. So, this is what I'm thinking. All this demand for wild raised meat with them city folks right now? If we divide and conquer, I reckon we could make ourselves a tidy little sideline. Text me a photo of your quarry. I'll let you know what it's worth and come by to pick it up soon as I can. I like my meat with some age on it, anyways. Uh, what do you say? Yeah, I say we'll see. I got a few other irons in the fire at the moment. All right, well the offer's there, and you can keep that out collar. Was my grandma's for she passed. Uh, be hearing from you. Darwin. Heart hunt. Heat hunt. My loo, boy, my ปล่อยมันไปนี่ไงอยู่ตรงนู้นสามารถไปไล่ล่าได้โอ้<ป>เฮ้ยเสื้อปลาเอาดิมีปืนกลัวไหมกลัวไหมเออ เสือป่าต้องระวังหน่อยฮะมันมันอยู่ในป่ามันสวยก็จริงนะฮะแต่มันมันอันตรายสัตว์ป่าอันตรายเยอะมีเยอะๆมีอันตรายก็มีเยอะเออโอเคฮะเก็บมันเป็นร้านค่อนข้างชิลเหลือเกินแต่มันอันตรายที่มันมีสัตว์ป่านั่นแหละฮะรถใครว่าไม่รู้สินะก็ไม่รู้เหมือนกันเออเยอ ไหนดูซิมันมีอะไรให้ทำต่อโอเคนี่เรามาสกายเลยตตรงนี้มีกระเช้ากระเช้าอยู่ด้านหลังตรงนี้กระเช้ามันพาเราไปไหนขึ้นไปที่ภูเขาที่สูงที่สุดแน่นเลยแน่เลยไปดูกระเช้าแป๊บหนึ่งฮะเลยเดี๋ยวว่ากันต่อว่าจะทําอะไรอันนี้เป็นอะไรเอออันนี้เป็นทางน้าโอ้ไปดูกระเช้านะไปดูกระเช้าไม่เคยเห็นกระเช้านี่ปากกระเช้าเอ้านี่กระเช้าเป็นอย่างนี้นี่เอง สองฮะขาสองขาสองสองสองอะไรเนี่ยมีจักรยานด้วยเหรอโอ้จักรยานสือภูเขาด้วยไอ้ยะขับแป๊บตึกๆๆๆ <c oughs> ตึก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  <c oughs> อ่าจักรยานสือภูเขาชั้นดีจริงๆนั่นเอง เอ,อในกะเช้าเป็นยังไงฮะมืดมองอะไรไม่เห็นเลยมันมันเปิดอยู่หรือเปล่าฮะสวัสดีครับมีคนอยู่ไหมฮะไม่ใช่ด้านนี้ไม่ใช่เล้ยวขวา่าอ,อมาวเทนเมื่อกี้เราไปอ่านว่าอะไรนะมาวเทนชายเออคือถ้าเราอยากจะขึ้นไปเรารอมันมาก่อนอ๋ออ๋อกดอีฟ สิบบาทสิบสิบสิบไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียตังค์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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียตังค์เสียตังค์งงงนิดนึงก็ไม่เอาดูซางั้นดูคนเราโอเคฮะมันเป็นอย่างนี้นี่เองถ้าสมมุติเราขี้เกียจขับรถขึ้นไปแล้วก็สามารถนั่งกระเช้าขึ้นไปได้นะฮะโอเคฮะคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบายบาย เอาแล้วฮะเริ่มขึ้นแล้วแรมเพจมาแล้วมาแล้ว